สวัสดีค่ะ น้องอัฑฒ์ชาแนลจะพาเพื่อนๆจะพาพี่น้องมาเบิงสวนเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเนาะ น้องสาเพิ่น หน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย เป็ดไก่ก็หลายหลายค่ะ สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นดอกกาแฟจ้ะ ต้นกาแฟ เป็ดสิไปกิน สิไปกินอาหารเขาโลกแล้ว มาดูดอกกาแฟจ้า สวยงามมากๆจ้า ดอกกาแฟกำลังสิบานจ้าเพื่อนๆพี่น้อง งามบ่ค่ะ หอมหอมกลิ่นเพิ่นหอมหอม ดอกเพิ่นนี่เฮาไปเฮ็ดเอ่อไปเป็น น้ำชาก็ได้ค่ะ น้ำชา น้ำชากาแฟนะ นี่ดอกนั่นหน่วย มีหนึ่งหน่วยจนแต่สองหน่วยอยู่ตัวนั้นน่ะ แต่ว่าบ่ทันได้มันเป็นบ่หลายเนาะค่ะเนาะ อุ้ยกลิ่นหอมเพิ่นออกมาค่ะเพื่อนๆพี่น้อง กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อุ้ยหอมหวานดอกซ้อน หอมมาก สวยสวยเนาะค่ะเนาะ สวยมากๆเลย ในสวนก็มีกล้วย อันนี้กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองเพื่อกะ งามงามเนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมทอง อันนี้ต้นเงาะค่ะ ต้นเงาะโรงเรียนเนาะ ปลูกผสมผสานผู้ยอดเพิ่นมางามก็รอแต่พี่น้อง มาปลูกได้งามแท้นี่ ปลูกได้งามค่ะ กล้วยเพิ่นก็หลายเครือด้วยค่ะ นี่ก็กล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมทอง อันนี้ต้นละมุด ต้นละมุดจะงามงาม ปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะ ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ ต้น ต้นไม้อิหยังนอ โอ้ยเขาลืมซื้อเพิ่น เพิ่นมาปลูกได้งามค่ะ ต้นนี้ยังก่อนเหรอ
อะโวคาโด
โอ้อะโวอะโวอะโวคาโดอะโวคาโด มาพ่อเจ้าของสวนพนพอดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณชนิดาปลูกจังไหนมาได้งามแท้ค่ะ
มันดอกกาแฟงามงาม หอม
หอมบ่ค่ะ
หอม หอมหอมด้วยค่ะ ดอกกาแฟ
เอาร้องเพลงให้ฟังจักเพลงแหน่
อ๋อแห้ง
มาพ่อเจ้าของสวนเพนร้องเพลงเก่งๆเลยพี่น้อง
ลองเพลงให้ต้นไม้ก็ฟังบ่
เออ เอาเอาจากเพลงดูหอมหลอกลำดวนนะจะดมดอกไม้อยู่พอดี
หอมดอกดำดวนชวนให้ข้าหนึ่งคิดถึงแฟน เขาไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกันจากกันไป จนสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจนได้สำคัญ วันนะเราต่างชั้นพ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า น้องดูตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวัน วันปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจนงคานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสนมาจีบไม่เคยเอออ ยึดมั่นเสมอ แม้พ่อแม่เธอกีดกัน หอมดอกดำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
เอามาร้องเพลงม่วนแต่ขอบคุณได้หลายค่ะ เอากล้องหน้ากล้องหลัง เจ้าก็ถ่ายเบิ่งใน YouTube ด้วยค่ะเด้อจะเอาไปลง YouTube ค่ะ จะสิมาหามันเสียงข่อยเปิดกล้องหลัง ร้องเพลงม่วนเนาะจ้ะเนาะ
หอนบอกหอนอยู่บอก
อยู่ผู้เดียวปลูกจังไดจังไดสวนงาม
เอาความสุขเนาะความสุขนี่แหละค่ะ
บ่
ปลูกด้วยใจ
อ่า
ใจรักค่ะใจรัก
ร้องเพลงให้ฟังแม่นบ่ต้นไม้นี่
อืมลองเรื่องให้ฟัง
จังสวยแท้
หอมหอมค่ะดอกกาแฟว่าหอมเนี่ยเพื่อนบ้าน
ดอกมันเนี่ยไปเฮ็ดหยังแหน่ได้ค่ะนี่
นี่มันแห้งแล้วก็สิไปเก็บเก็บแล้วไปตากแห้งเอาไปเฮ็ด ชาชงกินค่ะน้ำที่มันเศร้า
ได้บ่
ได้แก้ความดันได้เนี่ย
โอ
ได้
้
นี่สิมาเก็บดอก
เป็นความรู้ใหม่เนาะค่ะเนาะ
นี่มันแห้งก่อนเดี๋ยวสิมาเก็บไปไปไปส่งส่งค่ะ
น้องอัฑฒ์ชาแนลก็ฮอก็สิได้ยินเนาะ
ชา
ว่าดอกกาแฟนี่สามารถเอาไปเฮ็ด
ชาชา
น้ำชา
ชา
ไปตากเป็นชาแห้งติ
ชาชาดอกกาแฟ ชาชาดอกกาแฟ
อืม ต้นไม้ก็สวยคนก็สวยเนาะค่ะเนาะเจ้าของสวนเพิ่นก็สวย
นี่แหละค่ะเจ้าของสวนก็โสด
อื ม
โสดจริงๆ
สวยซิงซิงเพิ่นว่าน้องสาเพิ่นก็งามงามน้ำ
นี่แหละค่ะความสุขเฮ็ดให้ความสุขความสุข
ความสุขของเรา
ใครอยากสวยก็มาเฮ็ดสวนเด้อ
เบิ่งสวนเรางามงาม
ต้นป่า
ปลาก็หลายหลาย บ่ได้เอาอาหารมาให้ปลาบ่
อ๋อ
ฮะ
บ่
วิววิวสวนเพิ่นบรรยากาศอยู่สวนเพิ่นงามงามเป็นตาอยู่ ออกมาแล้วเห็นแล้วก็มีความสุขค่ะ ปลาหลายหลายเด้นะนี่ น้องสาเพิ่นกวางคัก เพิ่นมีเบิดตะไคร้ตะข่า อันนี้ก็ต้นพุทรา พุทราสามรสแสงทองเพิ่น เพิ่นยังหั่นได้ตอน มื้อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะมื้อหน้าเดี๋ยวสิเอามาลงคลิปให้เบิ่งใหม่ น้องอัฑฒ์ชาแนลก็สิมา อัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ สวนยางเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้กรีด อยู่ผู้เดียวจักเพิ่นสิเอาหยังแหน่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ